สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงหลังกอล์ฟ แอลพีจีเอ ในรายการ เจทีบีซี คลาสสิก ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกามาฝากกัน กับความคิดเห็นแฟนกอล์ฟชาวต่างชาติ หลังโปรสาวไทยอย่างโปรจีน อาฒยา ฐิติกุล สามารถเอาชนะคู่แข่งจากเดนมาร์กอย่าง Nanna เคิร์ต Madsen ในการเล่นเพลย์ออฟผงาดคว้าแชมป์ แอลพีจีเอ รายการแรกของตัวเองได้สำเร็จคว้าเงินรางวัลไปราว เจ็ดจุดห้า ล้านบาท พร้อมทั้งขยับจากอันดับที่ สิบสี่ ไปรั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า ของโลกแล้วในตอนนี้ ซึ่งจากผลงานอันร้อนแรงของน้องจีนที่ทำวันสุดท้ายวันเดียวถึง แปด อันเดอร์พาร์ จนมีโอกาสเล่นเพลย์ออฟและคว้าแชมป์ไปได้ในครั้งนี้ แฟนกอล์ฟชาวต่างชาติเขาจะมีความรู้สึกถึงเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนกอล์ฟคนแรกที่ได้มาแสดงความรู้สึกต่อความสำเร็จของนักกอล์ฟสาวไทยของเราในครั้งนี้ว่า ยินดีกับเธอมาก เธอใกล้เคียงกับแชมป์มาหลายครั้งตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว timing และจังหวะในการสวิงของเธอมันดูมหัศจรรย์ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงอาฒยาว่า ยินดีด้วย คุณเจ๋งมากเลยภายใต้ความกดดัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีอีกหลายชัยชนะสำหรับคุณ ส่วนคนต่อมาก็มีความรู้สึกต่อการคว้าแชมป์ของเธอว่า นี่มันเป็นผลงานที่เหลือเชื่อเลยจากรุกกี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่า เธอถึงเวลาที่จะชนะ เธอเล่นได้ดีมากแล้วก็มีความสม่ำเสมอ ยินดีด้วย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ขอแสดงความยินดีด้วย ในวัย สิบเก้า ปี คุณนั้นน่าอัศจรรย์ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองสาวไทยเราว่า เด็กคนนี้นั้นเก่ง นี่มันอาจจะเป็นแชมป์แรกของอีกหลายๆแชมป์สำหรับเธอ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงผลงานของเธอว่า ว้าว นี่มันเป็นการเล่นวันสุดท้ายที่ดีอะไรอย่างนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย ผมรู้ว่าคุณจะต้องมีอีกหลายๆชัยชนะใน แอลพีจีเอ หลังจากนี้ ผมได้ติดตามผลงานของคุณมาตั้งแต่เริ่มต้น ในตอนนี้ขอให้ไปสู่หมายเลขหนึ่งของโลก และก็ได้รับอีกหลายๆชัยชนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า มันไม่ได้มีข้อสงสัยเลย มือหนึ่งของโลกกำลังรอเธอ และก็จะเป็นในช่วงเวลาที่ยาวนานด้วย ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่า ยินดีด้วย Atthaya คุณคือซูเปอร์สตาร์ของ แอล พี จี เอ ในอนาคต ขอให้คุณโชคดีในรายการเมเจอร์ในสัปดาห์นี้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมว่า ยินดีด้วย Atthaya มันเป็นรอบสุดท้ายที่ยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นการเพลย์ออฟสองหลุมที่แข็งแกร่ง มันไม่ได้ใช้เวลายาวนานเลยสำหรับ rookie คนนี้ในการคว้า trophy แต่จากตรงนี้ก็ได้มีแฟนกอล์ฟที่มาแสดงมุมมองถึงชัยชนะของโปรสาวไทยของเราในมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ โดยเขาได้มากล่าวว่า เธอนั้นไม่ได้ชนะหรอก เพียงแต่คู่แข่งของเธอนั้นสำลัก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงคู่แข่งที่แพ้โปรจีนในการเพลย์ออฟว่า มันเป็นการโยนทิ้งของ Nanna ในหลุมที่ สิบแปด เธอยังคงขาดในเรื่องของสภาพจิตใจที่จะเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองนักกอล์ฟสาวไทยของเราว่า ฐิติกุลนั้นเป็นผู้เล่นที่ดุดันและก็ไร้ซึ่งความกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่ฉันได้เห็นเธอเล่น มันสดชื่นที่ได้เห็นกอล์ฟที่บุกแบบนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า มันเป็นการแข่งขันกอล์ฟที่น่าประทับใจมากในรายการ เจ ที บี ซี ฐิติกุลนั้นดูเหมือนจะสามารถเป็นหนึ่งในนักกอล์ฟที่ทรงพลังของ แอล พี จี เอ เธอเป็นผู้เล่นที่มีความเชื่อมั่นสูง และก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีความประหม่าเลย แม้ว่าการพัตต์ของเธอจะดูสั่นเล็กน้อยในช่วงเพลย์ออฟ แต่ฉันก็คิดว่าเธอคงจะหนาวจากสภาพอากาศมากกว่าที่จะประหม่า ส่วนคนต่อมานี่มีความรู้สึกต่อการคว้าแชมป์ของเธอว่า ชัยชนะของอาฒยา ฐิติกุลจากการเพลย์ออฟในวันนี้มันไม่ได้น่าประหลาดใจมากนักนะ เพราะว่า rookie ของ แอล พี จี เอ คนนี้ได้อันดับที่ สิบเอ็ด ที่ฟลอริดา อันดับ สี่ ที่สิงคโปร์ และก็อันดับ แปด ที่ไทย และในตอนนี้เธอก็มีถ้วยที่งดงามหลังจากชัยชนะที่แคลิฟอร์เนีย มันเจ๋ง ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวชื่นชม character ของโปรจีนว่า เธอนั้นถ่อมตน จริงใจแล้วก็มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับขอบเขตในการพัฒนาขึ้นไป ผู้เล่นคนอื่นจำเป็นที่จะต้องกลัวเธอให้มาก เพราะนี่คือยุคของ Atthaya ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมด้วยว่า เธอช่างเป็นสาวน้อยที่สดใสและก็มีเสน่ห์ มันจะต้องสนุกมากที่ได้ดูเธอเล่นไปอีกยาวนานใน แอล พี จี เอ ยินดีกับเธอด้วย ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นชุดคอมเมนต์ของแฟนกอล์ฟชาวญี่ปุ่นแบบล้วนๆเลยนะครับ ที่คนนี้ได้มาคอมเมนต์ว่าการสวิงของ Thitikul เนี่ยสวยงามและก็ทรงพลัง มันไม่เหมือนของใครบางคนที่มันจมดิ่งในวันนี้ เธอน่าจะเป็นผู้เล่นที่สามารถคว้าแชมป์ได้อีกหลายครั้งเลยนับจากนี้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า Thitikul สามารถคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ได้เป็นครั้งแรกแล้ว เซนส์ในความมั่นคงของเธอนั้นโดดเด่น ทั้งที่เธออายุแค่เพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปว่า ผู้เล่นอายุ สิบเก้า จากไทย แต่ว่าสามารถเป็นแชมป์ได้อย่างรวดเร็ว ปีที่แล้วเธอก็ได้สิทธิ์เล่นบางรายการใน แอล พี จี เอ และก็สามารถอยู่ท็อป สิบ ได้ถึง สาม ครั้งจาก ห้า รายการ แถมปีที่แล้วก็ยังสามารถคว้าแชมป์ในยูโรเปียนทัวร์แล้วก็เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีด้วย ดังนั้นในรายการเชฟรอนในสัปดาห์หน้าเธอจะอันตรายเช่นกัน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่า Thitikul นั้นแข็งแกร่ง โดยผลงานแบบนี้เธอจะมีลุ้นเป็นเจ้าแห่ง rookie และในสัปดาห์หน้ามันก็จะต้องมี Thitikul เป็นหนึ่งในตัวเต็งในการคว้าแชมป์ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงเธอว่า อายุ สิบเก้า ปีเนี่ยมันยอดเยี่ยมเลย ประเทศไทยนั้นเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมสำหรับกอล์ฟระดับจูเนียร์ ดังนั้นมันจะต้องมีเด็กแบบนี้เกิดขึ้นมาอีก ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ระดับของผู้เล่นชาวไทยรวมทั้ง Thitikul นั้นสูง ในวัย สิบเก้า ปีที่น้อยกว่าซาโซ เจเนเรชันแบบนี้ยังไม่เห็นเลยในญี่ปุ่น และโลกก็น่าที่จะต้องสะพรึงกลัว ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวถึงผลงานของเธอในรายการนี้อีกด้วยว่า มันเป็นการไล่ตามหลังมาชนะได้อย่างยอดเยี่ยม แต่นี่มันจะไม่ใช่แชมป์เดี่ยวของเธอเท่านั้น เธอเป็นผู้เล่นที่จะสามารถกลายเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกได้ในอนาคตอันใกล้ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความรู้สึกของแฟนกอล์ฟจากนานาชาติที่มีต่อความสำเร็จของนักกอล์ฟสาวดาวรุ่งของไทยเราในครั้งนี้ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ